ก็วันนี้นะครับยังอยู่กันที่หนองคายนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าก็เป็นรถด่วนพิเศษอีสานมัคคาขบวนที่สองหกนะครับ ซึ่งจะออกจากสถานีหนองคายเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะเดินทางกลับ กรุงเทพแล้วก็ เข้าสู่ Banpong ที่เป็นที่บ้านของผมนะครับ กับขบวนสองหกนี่แหละครับ ก็จะเริ่มต้นการเดินทางกับ ขบวนสองหกก่อนนะครับ แล้วก็ขอ ทักทาย ท่านที่เข้ามาเป็น สมัครเป็นสมาชิกช่องของผมนะครับ มีคุณสปิดลี่หนึ่งแปดสองหกคุณสกอตขับ คุณธนศักดิ์ซื่อผาสุขแล้วก็คุณธเนศเพชรดีนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ สมัครมาเป็นสมาชิกช่อง YouTube ของช่อง Banpong station นะครับ เพื่อช่วยสนับสนุนการเดินทางของผมนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมก็ว่าจะปิดท้ายคลิปของวันนี้นะครับ สิบหกพฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ โดยขบวนรถด่วนพิเศษ สองหกนี่แหละครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณสักเกือบเกือบสิบนาทีนะครับ ก็จะได้เวลาที่ขบวนรถ จะออกจากต้นทางหนองคายนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันข้างในกันสักนิดนึงกันครับ นี่ครับ ได้คันที่สิบสองนะครับ นี่ครับ อืม เตียงบางส่วนก็ยังไม่ถูกปรับนะครับ แต่บางเตียงก็ ปรับเป็นเตียงนอนรอไว้แล้วครับ ผมก็ได้เตียงที่ สิบแปดนะครับ เตียงล่าง เดี๋ยวมาชมตอนรถขึ้นออกจากบนรถกันบ้างนะ
ลาดพร้าวไกลๆนิดเดียว ไปสว่างสว่างไม่ต้องไปนั่งแท็กซี่แท็กซี่ ไปรถเมล์ได้ ใช้คิวนี้ได้เลยสบาย
อีกสักครู่นะครับ ก็จะได้เวลาที่ขบวนรถเที่ยวนี้จะเคลื่อนตัวออกจากต้นทางหนองคายนะครับ
อันนี้ลงรังสิตนะ ครับ ครับตั๋วกรุงเทพแต่ขอลงรังสิต ยี่สิบสองยี่สิบสี่ขอบคุณครับ
พนักงานกำลังตรวจตัวอยู่นะครับ ครับเมื่อกี้ก็ได้ทักทายสมาชิกที่สมัคร เข้ามาสนับสนุนของเราครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Banpong Station ถ้าท่านใดสนใจอยากสมัครเพิ่มเติมนะครับ ก็เข้าไปหน้าแรกได้เลยครับ จะมีคำว่าสมัครอยู่ ก็เคลื่อนตัวออกไปอย่างเงียบๆนะครับ สมกับเป็นรถนอนรุ่นใหม่ บนรถก็ยังโล่งๆอยู่แต่ได้ข่าวว่าเตียงล่างเต็มหมดแล้วนะครับ เคลื่อนตัวออกไปเนิบๆ ความเร็ว เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ได้ แปดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว แปดสิบแปดแล้วนะครับ แปดเก้าแล้ว โอ้จะเกินเก้าสิบเนี่ย เก้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ เก้าสองแล้วนะครับ เก้าสามแล้ว เก้าสี่แล้วครับ เก้าห้าแล้วนะ เบาลงแล้วนะครับ